สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นรถ Wave ร้อยสิบ ไอ ตัว automatic นะครับ ตัวนี้ อ่านานๆจะเจอทีนะครับผม ตอนนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะดูก่อน ตัวนี้ลูกค้านำรถเข้ามา เนื่องด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ ก็ทางร้านได้เช็คเบื้องต้นนะครับ พบว่าตัว ประกายไฟนะครับไม่ออกที่หัวเทียนออกแค่ตอน เปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวแล้วก็จะไม่ออกอีกเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายคนเดียวอาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปก็จะมี ไฟออกเลยนะครับ ต้อง ต้องปิดกุญแจนะครับ แล้วเปิดใหม่ นะเปิดใหม่ไฟก็จะออกแค่ครั้งแรก ปุ๊บ แล้วก็จะไม่ออกอีกเลยนะครับ ตัวนี้ถามว่าปัญหาเกิดจากตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับระบบสตาร์ท Wave ร้อยสิบ ไอ ตัว automatic ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเราเช็คแล้วสวิตช์ขาตั้งเรา เปิดตัวนี้มีสวิตช์ขาตั้งด้วยนะครับผมก็คือเอาขาตั้งลงแล้วมันจะดับนะครับ ถ้าเช็คสวิตช์ขาตั้งแล้วว่ามันปกตินะครับตัวนี้คือระบบสตาร์ทเขาจะมี ตัวที่ เป็นระบบความปลอดภัยเหมือนรถ automatic ทั่วไปนะครับ ก็คือ ยกขาตั้ง ข้างนะครับ แล้วก็ต้องกำเบรกเวลาสตาร์ทนะครับ ถ้าเวลามอเตอร์สตาร์ทเสียก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะต้อง ขาอีกข้างหนึ่งสตาร์ท อีกข้างหนึ่งต้องกำเบรกนะครับตัวเนี้ยถ้าวงจรมันไม่ครบมันจะ กล่อง อี ซี ยู จะไม่สามารถ จะไม่สั่งให้ ตัว ระบบจุดระเบิดนั้นทำงานนะครับผม เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับในตอนสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ทีนี้ก็วิธีตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นเลยครับ เช็คสวิตช์ขาตั้ง ถ้าถ้า อาการเปิดกุญแจแล้วไฟออกแค่ครั้งแรกนะครับอันนี้ เพราะว่ามันจะออกแค่ครั้งแรกเดียวครับ เพราะว่า กล่องมันจะตัดการทำงานถ้าเกิดว่าระบบ มันไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เช็คสวิตช์ขาตั้งเสร็จแล้วปกติ ต่อมาลำดับต่อมาก็คือ สิ่งง่ายๆเลยที่เราจะเช็คคือตัวสวิตช์เบรกนะครับ สวิตช์เบรกผมเห็นความผิดปกติตรงนี้คือ อ่าตัว ขาตั้ง เอ้ยไม่ใช่ครับ ตัวคันเบรกนะ ตัวเนี่ย สวิตช์เบรกข้างหลังนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า อ่าตัวเกี่ยวสปริงที่คันเบรกหลังมันหักไป ครับ ทีนี้ก็มาเช็คเบรกหน้าเบรกหน้าผมเช็คแล้ว มันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่า เปิดไฟแล้วกำเบรกแล้วไฟท้ายมันไม่ติด ตัวนี้ต้องมั่นใจนะครับว่าหลอดมันไม่ขาดด้วยนะครับ อ่า เนี่ยไม่ติดทีนี้ เราก็ เบื้องต้นเราก็สันนิษฐานว่าตัวสวิตช์เบรกไม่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 สันนิษฐานว่าเราเช็คเราเช็คแล้วว่า สวิตช์เบรกมันมีปัญหานะครับ อ่า เนี่ยครับเราเช็คแล้วสวิตช์เบรกหน้า นะครับว่ามันมีปัญหา อ่าเบื้องต้นเราก็ทำการถอดสายเบรกออกมานะครับ แล้ว ถ้าเพื่อความชัวร์ก็หาสายไฟมาหนึ่งเส้นนะครับ หาสายไฟ เสียบ เสียบไปที่ ตัว นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ เราทำการต่อวงจรสวิตช์เบรกไปก่อนนะครับเนี่ยแล้วมาเปิดดู อ่าตัวนี้ไฟเบรกติดนะครับ อ่าทีนี้ เรามาดูที่หัวเทียนกันนะครับ ปึ๊บเนี่ยดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไฟมาตลอดเลย อ่า นะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ อืม สวิตช์ขาตั้งลำดับต่อมาสวิตช์เบรกอย่าเพิ่งไป ดูอย่างอื่นนะครับ เช็คเบื้องต้นตรงนี้ก่อน แล้วเราจะไม่หลงทาง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า เบื้องต้น เช็คสวิตช์ขาตั้งก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อ่า แต่รถต้องเอาอ่า ถ้าจะให้ดีรถจะต้องมีแบตโดยสมบูรณ์นะครับ เช็คสวิตช์ขาตั้งเสร็จแล้วลำดับต่อมาเช็คสวิตช์เบรกเลยครับ อ่า เช็คสวิตช์เบรกเสร็จแล้ว ถ้ามันไม่ปกติครับทำการเปลี่ยนแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีสวิตช์เบรกเราจะไปจุดอื่นไม่ได้นะครับ อืม ต้องทำถ้าเจอที่สวิตช์เบรกแล้วก็จะแค่นั้น อย่าเพิ่งไป หาที่ตัวปลายเหตุ อย่างเช่นพวกกล่อง อี ซี ยู อะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้น แต่ถามว่าพังได้ไหมมันก็พังได้หรือเสียหายได้นะครับ อ่า มีง่ายๆเลยนะครับ ที่เราเจอปัญหาบ่อยๆ ก็จะเป็นสวิตช์ขาตั้ง กับสวิตช์ ไฟเบรกนะครับ อ่า เพราะว่าถ้าไม่มีสวิตช์ขาตั้งหรือสวิตช์ไฟเบรกนะครับ กล่อง อี ซี ยู มันจะไม่ทำงาน มันจะไม่สั่งให้ตัว คอยจุดระเบิดนั้นทำงานนะครับผม เพื่อความปลอดภัยในในการสตาร์ท ครั้งแรกนะครับผม อ่า หลักก็มี อยู่ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่หัวเทียนเข้าไปแล้วสตาร์ทให้ดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่หัวเทียนเข้าไปก่อนยังไม่เปลี่ยนสวิตช์ไฟเบรกนะครับ สตาร์ทดูก่อน เราทำการต่อวงจรไฟเบรกไว้ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ตัวขาตั้งเขาเนี่ยนะครับเห็นไหมเขาตัดต่อสวิตช์มา นะ อ่า อันนี้รถก็ติดปกตินะครับ อืม ถ้ารถ ติดเครื่องแล้วนะครับ เราทำการ ดึงไฟเบรกออกมันก็จะติดปกตินะครับ เพราะว่า มันทำงานไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่โดยไม่กำเบรก หรือสวิตช์เบรกไม่ต่อครบวงจรมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่า กล่อง อี ซี ยู จะไม่สั่งให้ระบบจุดระเบิดทำงานนะครับ โอเคครับ ก็มันเป็น ตัวนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะครับสำหรับ ใครที่สงสัยว่า ทำไมเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟหัวเทียนมาแค่แป๊บเดียว แล้วสตาร์ทอีกไฟหัวเทียนมันไม่มานะครับ มันเป็นปกติของรถรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ นานๆจะได้ถ่ายคลิปยาวสักที <laughs> ก็ถ้ายังไงก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆครับ ยังไงฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ